ครับผมสวัสดีนะครับ เอฟ ซี สุคนนะครับที่ว่าเขามาติดตามหรือเขามารับชม ของโชคพารวยนะครับผมใครเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่โชคพารวยเนาะครับผม กับมื้อนี้สิพา ไปเบิ่งที่ว่า ลูกลูกศิษย์ปู่นาคนะครับผม อันนี้ก็บ่มีแนวทางนะครับแค่เป็นแค่ ความเชื่อของบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ครับพูดผิดอันใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเลยครับพอดีว่าก็ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ห้านะครับก็บ่ค่อยบ่ทันได้ชัดปานใดก็สิค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ครับมาชมหรือมาติดตาม เรื่องที่ว่า โชคพารวยสิพาไปเบิ่งมื้อนี้เลยครับ ติดตามมาเลยครับ
ว่าเพิ่น อ้ายน้องมันผิดกันมันก็บ่ฮู้เดะแล้วว่าทางนี้กูมาบ่ได้ทางนี้กูมาบ่ได้คือเป็นนางจังผิดกันอิหยังจั่งซี้
ไม่ว่า
โอ้ยลูกหลานขอฟัน ลูกหลานหลับว่าได้ เกินแล้ว
ปล่อยรถค่ะ ปล่อยเลยค่ะ
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยเลยค่ะ ปล่อยเลย
ค่ะมีหยังสิเว้าก็เว้าออกมาโลดค่ะ
อืมมีหยังกะเว้าออกมา
เพิ่นอ่อนเพิ่นย่อมแล้วล่ะปู่เอ้ย เพิ่นมาอ่อนมาย่อมเฮาแล้ว
ลูกหลานขอผ่านขอการขอกาย
เพิ่นไปซะ เออเพิ่นขอผ่านทางอืม เพิ่นบ่ได้มาลบหลู่เฮาดอกเพิ่นขอผ่านทางเด้อปู่เด้อ เพิ่นมาขอผ่านทางปู่เพิ่นมาขอผ่านทางซื่อๆดอก
เอาพันยอดเอาแล้วนะ
จ้า บ่เป็นหยังดอกค่ะบ่เป็นหยังดอกปู่แล้วรับรู้แล้ว
อืมบ่เป็นหยังดอกปู่เพิ่นบ่ว่าหยังดอกจ้า
ถูกมานะ อ้อเออถูกมา
จุดธูปจุดธูป
ถูกมาไปละ
ถูกเก้าดอกมาให้เพิ่นนะ จุดธูปขอขมาเพิ่นพอปู่เรา เราหูจักแล้วล่ะเราอ่อนเราเราขอผ่านทางเด้อปู่เด้ออันนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานปู่คือเก่าล่ะเพิ่นขอผ่านทางเพิ่นบ่ได้มา
เพิ่นเอามันมาส่งซื้อมันเล่าเลยเล่าเอามันมาส่ง
กำมากายดอกเพิ่น
อืม
เราว่าเราได้ยินแต่กิตติศัพท์ปู่
เรา
บ่ทันได้
โอ้
เลยอยากมาเห็น
เห็นจักเทื่อก็เลยอยากมา
โอ้เลยอยากมา
จ้า
เห็น
เห็น
ที่จริง
เมียเราก็อยากเห็น
ทางเที่ยวเล่าก็คือไป
อืม
อืมเราเที่ยวอยู่ตลอด
พูน
อืม
เล่าอยู่บ้านดอนกอย
เรายัง เรายังบ่ได้เข้ามาไหว้ปู่จักเที่ย
โอ้
อืม
บังเอิญบ่ว่าบ่เกตซื้อมันแล้วก็เลยให้เราเอามันมาส่งรถ นี่ก็เลยนี่หลานเลย
อืม
เรื่องของเรื่องเราก็เลยประมาณว่าสัมผัส
โอ้เราเลยสัมผัสได้
เราก็เลยคนลูก
ค่ะ
คืออัน เพิ่นมานั่นซื่อดอกปู่เพิ่นขอผ่านทางซื่อดอก อันนี้เพิ่นบ่ได้มากำมากายเฮาดอกเพิ่นบ่ได้มา
บ่ได้มาลบมาลู
บ่ได้มาลบมาลูดอกเด้อปู
ลบหลู่ คือว่าเพิ่นมาผ่านทางเพิ่นเอามันมาส่งแอดมินสายบุญนี่ล่ะสายบุญคือกันบ่เป็นหยังดอก ไปได้มาได้แล้วบ่เป็นหยังปู่เพิ่นบ่ได้นั่นดอกเพิ่นเว้าง่ายคือหยังนี่
อืม
ใครไปดีไปนั่นล่ะ
อืม
จุดธูปเก้าดอกซะก่อน
เดี๋ยวกำลังไปเอาธูปอยู่พ่อ
จุดธูปซะก่อนจ้า
จุดธูปขอขมาเพิ่นก่อน แสดงว่าเฮาคิดหลายอย่างดิแม่นบ่
มีแนวคิดอยู่บ่
คิดลบหลู่เพิ่นอยู่แม่นบ่
บ่ครับ
บ่คิด
ผมกับลูกหลานนี่แหละ
ติเอาคิด
ไฟพี่มีอยู่ลูกอ้อไฟพี่มี
ผมกับคนมันกั้ง
โอ้
อยู่
โอ้คนบ้านกัน
คือว่าได้ยินแต่เจตสักของเพิ่นก็เลยอยากมาเบิ่งมาแล้วก็เลยมาสัมผัส
ครับ
จ้ะเอาขอขมาเพิ่นซะแล้วก็ขอผ่านทางเราซะ
อันนี้ตรงนี้ไปใส่กันหน่อย
เราบ่นั่นดอกเราใจดีคือหยังนี่หัวอาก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 มันตอนย่ำมา
นี่บ่ บ่ได้สูบยาบ่ มีไฟบ่น่ะ
จุดธูปให้เพิ่นนะจุดธูปเก้าดอก
ผู้ใดมี ผู้ใดมีกับไฟบ่พอ
บ่ได้มีไฟ
จ้า
ไหว
ไฟแต่พอไว้นะ
บ่เป็นนี่หยังดอกเนาะปูเนาะเพิ่น
เอาก็มีไฟ
นั่นเด้กับไฟน่ะค่ะกับไฟ
นั่นเรามีไฟแล้ว
เออนะ
กับว่างตั้งว่างอยู่หั่นน่ะ
ไว้ว่างอยู่นั่นเป็นเป็นเป็นลูกเป็นหลาน
โอ้แมนแมนแมน
มันเป็นลูกเป็นหลานนี่ล่ะจ้ะมาให้เพิ่นจุด จุดธูปเว้ากับเพิ่นซะ เพิ่นขอผ่านทางเฮาเด้อปูเด้อ เพิ่นมาดีเพิ่นเป็นลูกเป็นหลานลูกในหวานละหวานในสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ
อืมลูก
นี่ยังลองมาเลยครับ
อืม
เราจะไปจับเอาจ้ะ
อัน
จะได้รู้นะครับ
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยปล่อยสิได้
เพราะว่า
ปล่อยเลยจ้า
เออเอาเว้าก็ขอขมาเพิ่นซะ
อืมปล่อยเลยจ้า
จ้ะ บ่ต้องกั้นค่ะบ่ต้องกั้นเอาจุดธูปขอขมาเพิ่นจ้ะขอ
อืมบ่ต้องการปล่อยออกมาเลยจ้า
ทำ
ขมาเพิ่น
จ้า
ทำใจให้สบายทำใจให้
เออ
อืมผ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 ม
สบาย ขอโทษขออภัยปู่ถ้า
ปล่อย
อืม
ล่วงเกินอันใดก็ขอ
เลยจ้าปล่อยเลยปล่อยอยากเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดจ้า
อโหสิกรรมแก่ลูก
หมอ
จุดธูปขอเพิ่นขอเพิ่นขอขมาเพิ่น
อืม
พ่อเหรอพ่อ
บ่เป็นหยังดอก
คอย
เราหยอกซื่อๆดอก
เออ
เราหยอกซื่อๆเราหยอกซื่อๆว่าบ่มาหาเราติมาหาแล้ว
เว้าเลยจ้าเว้าเลยมันสิได้สบายใจ
แล้วรถพ่อ ปล่อยปล่อยออกมาเลยพ่อปล่อยออกมาเลย
ปล่อยออกมาเลยปล่อยเต็มเต็มออกมาโลดจ้า
ค่ะปู่เพิ่นไปเว้าอีหยังนำหรือว่าไป ต้องอีหยังไปสัมผัสอีหยังเว้าออกมาโลดพ่อค่ะ
เว้าโลดสิได้อันปูสิได้รู้
บ่เป็นอีหยังดอก เพิ่นพ่อลูกพ่อหลานเพิ่นซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นอยากให้มากราบมาไหว้เพิ่น
แม่นแม่นเพิ่นเห็นลูกเห็นหลานเพิ่นผ่าน
อืม
แม่นให้เลยบุ
มา
เห็นลูกเห็นหลานเพิ่นผ่านมาเทียนมานั่นนะ
นี่
ลูกหลานเพิ่นผ่านมาหาบ่เป็นหยังดอก จ้า ขอกับไฟแน่ค่ะ ขอกับไฟแน่ กับไฟมาเนี่ยค่ะ
เอาหนวดเอาเหล้าเนี่ยนะ
ผม
กับไฟในนอนแล้วก็
เพิ่นมาหลายโพด โอ้
เพิ่นมาหลายโพด
เออ
อ่า ไปเอิ้นอาจารย์เอะมาดูอันออกเอิ้นอาจารย์เอะมาดูไป
เออมีบ่
ไปเอิ้นอาจารย์เอะมา
ยืนเพิ่นยืนอยู่
เอากับไฟมายายกับไฟมา
โอ้เพิ่นเพิ่นยืนอยู่นี่บ่ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นยืนอยู่โอ้ ปูเพิ่นเพิ่นบอกอีหยังแน่นะเพิ่นบอกอีหยังนำแน่ปูน่ะ
ดีใจดีใจเห็น
โอ้ดีใจ
ดีใจเออ
ดีใจเห็นลูก
โอ้เพิ่นดีใจ
โอ้ดีใจ
โอ้ดีใจเอาสาธุสาธุสาธุ
ธุ
เห็นลูกเห็นหลานมาดีใจกันดีใจก็อย่าจะเฮ็ดจังซี่ตัวก็บอกสามตัวฉันตัวเนาะ
บอกมาหั่นตัวปู
อืม เอา จุดธูป จุดเทียน
ปูดีใจแห้ง
เว้ากับเพิ่น
โอ้ยโตะ บ่ไหว
บ่ไหวบ่
เออบ่ไหว
บ่บ่ไหวบ่ไหว
จุดธูปก่อนจุดธูปก่อน
ปล่อยจ้าปล่อย
อาการมันเป็นยังไงครับตามอาการแล้วก่อน
เป็นยังไงคือสิ
เอาอยากให้ก็ให้ออกมาโลดจ้า
โลด
ให้เลยให้ดังๆอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจ้าสิได้สวง
สิได้ช่วงได้เศร้าตัว
จ้าคันกดไว้มันมันมันกันบ่ได้ดี
เจ้าจุดธูปเก้าดอกแล้วเจ้าเว้าคาถาเพิ่นเด้อ คาถาปูเล่านั่นอยู่ข้างพ่อสวัยน่ะโอ้คือติดบ่ได้
พี่พี่
โอ้คาถาคาถาเพิ่นทองคาถา
ยืน
มัน
ก็เลยซื้อมาน้ำเหล้า
พากันซื้อมาน้ำเหล้าแล้วเลยเอามาส่งว่างไว้นี่
โอ้ย เฒ่า
อืมแสดงออกมาเลยจ้า อยากเว้าหยังก็เว้าเลย
อยากอยากเว้ากับพ่อเพิ่นอยากเว้าหยังก็เว้าโลด
อ่ามันมันสิได้สวง
เพิ่นดี มีแต่เพิ่นว่าเพิ่นดีใจ เห็นลูกเห็นหลานเห็น
โอ้เพิ่นดีใจ
เพิ่นดีใจเนาะ
แต่ว่าข่อยบ่อยากเห็น
ว้ายบ่อยากเห็นก็สิย้อนเจ้าว่าอยากเห็นตัวเจ้าก็ต้องยอมรับเอาตัว
ยอมรับเอาเด้อจ้า
แต่จอนเจ้าว่าอยากเห็นนั่นตัวเจ้าจังได้ให้งุยงุยยุ่งสิ เจ้าก็ยอมรับเอาตัวกันเพิ่นอยากให้เจ้าเห็นนะ
แต่ว่าปูดีใจ
เออเพิ่นดีใจนะเอาเจ้าจุดธูปเก้าดอกแล้วเจ้าก็ตั้งนะโมสามจบแล้วอธิษฐานเอา
อืม เอา เจ้า นั่นไปท่องอันคาถาเพิ่น
เอาธูปเอา
เพิ่นมาหลายว่าซั่น
เพิ่นมาหลาย อะ ถือเอาแล้วก็ตั้งนั่นป้ายอยู่หันทองเอา
เอามันมาส่งรถบุกเลย
ทองน้ำนั่นน้ำเพิ่นเอามาผ้าเพิ่นทองแน่ พอไหวผ้าเพิ่นทองพอไหว
เดี๋ยวให้เล่านะ
โอ้ย
ปล่อยรถจ้า
ปล่อยแล้วเอาดีแล้วล่ะ จานเอ๊ะ เขามาผ้าเพิ่นทองจากบาทนั่นเลย บอกเราอ่านเราอ่านบนนั้นเรา มามาผ้าเราเฮ็ดนะเราเฮ็ดบ่เป็น
เว้าโลดมาเว้า
มาผ้าเราเว้าให้ข่อยนะ
เว้าปูนี่ล่ะให้เล่าจ้า
เอาพอไหวเว้าพอไหวพาเราเว้าเร็วพอไหว พาเพิ่นเว้าเอา
เอามา
เอาตั้งนะโมเด้อปู่เอ้ยบัดทีนี้เอายกมือขึ้น
เอาพนมมือขึ้นเด้อ
อ่าตันพนมมือขึ้นจ้าเอาปู่อ่า
ตามเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา ปูอายตนะ มหาลาโภ นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้า
เจ้าเสื้อเจ้า
คือ
ชื่อ
สารรงค์จันทบุญ
จ้า
ขอให้ปู
โอ้
ได้ประทานทรัพย์สินหน้าหน้า บันดาลโชคลาภ ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิน สิ่งใดที่ลูกล่วงเกิน สิ่งใดที่ลูก กายก็ดีโดยวาจาก็ดี หรือเจตนาก็ดี บ่ได้เจตนาก็ดี ขอปูจงอโหสิกรรม ให้แก่ลูกแก่หลานด้วยเถิด สาธุ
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 สาธุ สาธุ จ้า เอาผู้เมียเอาน้ำเหล้าไปปักพุ่นเด้อ เอาใครเนี่ย
ข่อยหัวมา มาหาผู้ชม ข่อยขอโทษข่อยขอขมา
เออเอา
ลูกหลาน
เว้าเอาขอขมาเล่า
มากราบฝ่ายปูป่านี่ไปไปมามาลูกหลานกับสิมากราบฝ่ายเนาะ
สิบ่ควรบ่กายปู
บ่ควรบ่กาย นับทำมือนี้ตอนไปลูกหลานกับสิมากราบฝ่ายปู ให้ปูสี่ทางหนทางให้
ครับ
ทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานเด้อปูเด้อ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุเด้อ
ครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไอ้นี่ก็บ่แม่นแนวทางนะครับผมไอ้นี่เป็นสิ่งปาฏิหาริย์นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อันใดก็เว้าผิดเว้าถือก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆของโชคพารวยนะครับ อันนี้ก็เป็นขอ ความเชื่อของบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม อันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ